เมื่อความเร็วมาพบกับการครองถนน และสไตล์ที่ไม่ยอมให้ใครมองข้าม นี่คือโลกของ สองพันยี่สิบหก Suzuki Raider R หนึ่งร้อยห้าสิบ FI นี่ไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์แต่มันคือเครื่องหมายแห่งศักดิ์ศรีของคนที่ขี่ด้วยจุดมุ่งหมาย และไม่เคยต้องการจะเหมือนใคร ยินดีต้อนรับสู่ WA Auto Review วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถสปอร์ตสไตล์ Underbone ที่โด่งดังที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Suzuki Raider R หนึ่งร้อยห้าสิบ FI เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องความแรง น้ำหนักเบา และ feeling ที่เร้าใจ และในปี สองพันยี่สิบหก มันถูกปรับโฉมใหม่ให้โหดกว่าเดิม แค่เพียงแรกเห็นสีส้มอันสดใสของ Raider R หนึ่งร้อยห้าสิบ FI สองพันยี่สิบหก ก็เรียกสายตาทุกคู่มันไม่ใช่แค่เรื่องของสีแต่มันคือการแสดงออกถึงตัวตนดีไซน์ตัวถังที่ดูดุดัน ชุด fairing ที่ลู่ลม และท่านั่งแบบสปอร์ตยังคงเอกลักษณ์เดิมเอาไว้พร้อมเสริมด้วยเส้นสายที่เฉียบคมยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบเลดขนาดกระทัดรัดด้านหน้าช่วยเพิ่มวิสัยทัศน์ในการขับขี่ พร้อมมอบลุคดุดันแบบนักล่า มองจากด้านข้างโครงสร้าง Underbone เรียบลื่น บ่งบอกถึงความสมดุลระหว่างพลังและน้ำหนัก ล้ออัลลอยลายใหม่ดิสเบรกหน้าหลังและท่อไอเสียแบบยกสูงเป็นองค์ประกอบที่ช่วยเติมเต็มลุคสปอร์ตให้กับคันนี้ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่ภายนอก สิ่งสำคัญอยู่ที่หัวใจของมัน เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดสาม ซีซี DOHC สี่ วาล์วพร้อมระบบหัวฉีดให้พละกำลังสูงสุดราว สิบแปดจุดเจ็ด แรงม้าแรงบิด สิบสามจุดแปด นิวตันเมตร ขับเคลื่อนผ่านเกียร์ธรรมดา หก สปีดตอบสนองได้รวดเร็ว และแม่นยำทุกจังหวะเปลี่ยนเกียร์ทำได้อย่างมั่นใจ และให้ความรู้สึกเร้าใจในทุกครั้งที่เร่งเครื่อง ระบบหัวฉีดถูกปรับจูนใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก เพื่อให้มีอัตราเร่งที่ไหลลื่นขึ้น และประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะขี่ในเมืองหรือวิ่งทางไกลเครื่องยนต์ก็ตอบสนองอย่างมีประสิทธิภาพ คลัตช์เบาเปลี่ยนเกียร์นิ่มและเสียงเครื่องก็ดุดันได้ใจ สิ่งที่แฟนไรเดอร์ชื่นชมเสมอคือการควบคุมที่เฉียบคม รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมโช้คหน้าเทเลสโคปิกและโช้คหลังแบบเดี่ยวที่ตอบสนองไวกว่าเดิม ให้ความมั่นใจในทุกโค้งและทุกการเข้าเลี้ยว ตัวรถ balance ดีเยี่ยมทั้งเสถียรตอนวิ่งเร็วและคล่องแคล่วในเมือง แดชบอร์ดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงผลชัดเจนทั้งความเร็วรอบเครื่องเกียร์น้ำมันและทริปต่างๆ ปุ่มควบคุมใช้งานง่ายออกแบบมาให้สั่งงานรวดเร็วขณะที่แฮนด์บาร์อยู่ในตำแหน่งที่ให้ feeling แบบสปอร์ต แต่ก็ยังขี่สบาย ที่นั่งใหม่ถูกออกแบบให้ support มากขึ้น ทั้งคนขี่และผู้ซ้อนเบาะมีฟองน้ำที่นุ่มขึ้นนั่งสบายแม้ขี่ทางไกลน้ำหนักรถเพียง หนึ่งร้อยเก้า กิโลกรัมทำให้รถเบาคล่องตัวและยังยึดเกาะถนนดี ระบบเบรกเป็นดิสหน้าหลังให้แรงเบรกดีและมั่นใจแม้ยังไม่มี เอ บี เอส แต่การเบรกและการควบคุมก็ยังทำได้ดีมาก สิ่งที่ทำให้ Raider R หนึ่งร้อยห้าสิบ FI สองพันยี่สิบหก แตกต่าง คือการผสานระหว่างตำนานและเทคโนโลยีใหม่ๆ มันยังคงเป็นสัญลักษณ์ของอิสระและความเร็วของนักบิดสายสปอร์ต โดยเฉพาะในประเทศไทยและฟิลิปปินส์ที่รุ่นนี้มีฐานแฟนคลับเหนียวแน่น และยังดึงดูดนักขี่รุ่นใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่อง ด้านความประหยัด Raider R หนึ่งร้อยห้าสิบ FI ยังทำได้ดีด้วยเครื่องยนต์หัวฉีดและน้ำหนักเบา ทำให้ประหยัดน้ำมันเฉลี่ยประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตร ลิตรเรียกได้ว่าทั้งแรงและประหยัด สำหรับคนที่ชอบแต่งรถซูซูกิยังมีของแต่งและสีสันให้เลือกหลากหลาย แต่สีส้มนี้โดดเด่นในตัวเองไม่ต้องแต่งอะไรมาก ก็ดูเท่และดึงดูด ราคาจำหน่ายในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะความสวยงามและความสนุกในการขี่ แล้วใครคือคนที่เหมาะกับคันนี้ มันเหมาะสำหรับคนเมืองที่อยากขี่เร็วและเท่ ขี่ไปทำงานหรือขี่เที่ยวสุดสัปดาห์ก็ได้ทั้งนั้น สำหรับใครที่อยากได้มากกว่ามอเตอร์ไซค์ธรรมดา อยากได้เครื่องจักรที่มี ตัวตน Raider R หนึ่งร้อยห้าสิบ FI คือคำตอบ ในปี สองพันยี่สิบหก Raider R หนึ่งร้อยห้าสิบ FI ไม่ได้แค่ตามทันคู่แข่งแต่มันยังคงเป็นผู้นำในกลุ่มรถสปอร์ต Underbone อย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชม WA Auto Review หากคุณรู้สึกว่าเจ้าคันนี้มันโดนใจ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างและกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวดีๆในอนาคตแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขี่ปลอดภัยและขี่อย่างมีสไตล์